สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคการเล่นท่า Early Grab นะครับ จะแนะนำทางด้าน Front Side แล้วก็ด้าน Back Side เลยนะครับ พวกคลิปสั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เคยลงไว้แล้ว แต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ละเอียดพอนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะมีปัญหาตอนที่แบบจับแผ่นแล้วดึงเข้าหาตัว คลิปนี้ก็จะมาบอกแบบละเอียดนิดนึงนะครับผม สำหรับคนที่จะฝึกท่านี้นะครับ ที่ควรจะเล่นได้ก่อนจะฝึกท่านี้เลยครับ ก็คือสามารถทรงตัวบนสเก็ตบอร์ดได้แบบชินแล้วนะครับผมแล้วก็เลี้ยวกลับตัวด้าน frontside backside kick turn อะไรแบบนี้ได้นะครับ drop in ได้ก็จะดีเลยนะครับ เพราะว่าท่านี้นะครับผมจะแนะนำเป็นการเล่นกับพวกส่วนโค้งแล้วก็ ramp นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญเลยนะครับ คือ truck นะครับ truck ต้องไม่แข็งเกินไปนะครับ ซึ่งของผมก็จะไขออกอ่อนนิดนึงนะครับผม เพราะว่าตอนที่เราขึ้นไปบนส่วนโค้งหรือเราแบบกลับตัวอย่างเงี้ย ถ้าแบบเล่น truck แข็งครับ มันก็จะทำให้เราแบบเลี้ยวยากนะครับผม การเล่นด้าน frontside กันก่อนนะครับ ก็จะแนะนำการวางเท้า การจับแผ่นดึงแผ่นเข้าหาตัวอะไรแบบนี้นะครับ
Okay.
ในด้าน frontside นะครับ เนี่ยครับผมก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้เลยนะครับผมบนบน ไม่ต่ำนะครับผมจะอยู่แบบบนบนหน่อย เท้าหลังก็อยู่ประมาณเนี้ยครับ จุดที่เราสามารถแบบยกสเก็ตได้ครับ ให้เราแบบกดได้ ส่วนการจับของผมนะครับ หลายคนนะครับ ยังไม่เข้าใจนี้ในด้าน frontside นะครับ ผมเป็นคนเล่นเท้าซ้ายนำเอ้ยใช้มือข้างหลังนะครับ ผม จับช่วงไม่ถึงกับกลางมากครับ ผม แต่ว่าผมจะไม่จับแบบ เห็นเข่าผมไหมผมจะไม่จับแบบอยู่อย่างนี้นะครับ ผม ผมจะแบบ จัดตัวให้ดีพับเข่าลงมา เหมือนกับเราบิดช่วงช่วงข้างล่างเราไปข้างหน้านิดนึงครับ มองไปข้างหน้าแล้วจับ
Okay.
ผมแล้วก็จังหวะตอนดึงนะครับ ผมก็จะเหมือนกับเรานั่งยองๆอยู่กับพื้นครับ แล้วเราแบบกระโดดนิดนึงครับทำตัวเบาๆครับ โดดแล้วพร้อมกับดึงแผ่นเข้าหาตัวเอง เราต้องทำหลักการนี้ให้แบบชินก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นกับพวกแรมหรือกับพวกเนินต่างๆนะครับผมทำให้แน่นอยู่ติดกับเท้าครับผมอย่าให้หลุดออกจากเท้าให้เป็นแบบหนึ่งเดียวกับสเก็ตบอร์ด จับให้ถูกจัดตัวให้ดีเหมือนที่ผมได้บอกไปวิธีการแบบจัดตัวเราต้องแบบมองไปข้างหน้านิดนึงนะครับ ไม่ยืนขนานเกินไปนะครับ
Okay.
ผมแล้วก็ตอนที่เราดึงแผ่นเข้าหาตัวครับ เราไม่จำเป็นต้องดึงให้มันแบบลอยสูงอะไรขนาดนั้นนะครับ ที่จำเป็นเลยก็คือดึงให้อยู่กับเท้าไว้นะครับ อย่าให้หลุดออกจากเท้า แล้วก็จับให้แน่นครับผม เพราะว่าจากที่ผมลองเล่นมาจะรู้เลยว่าน้ำหนักแล้วก็ทุกอย่างมันจะลงไปอยู่ที่แบบช่วงมือเรานะครับ ที่จับแผ่น เพราะว่าเราต้องเหมือนกับดึงทั้งตัวดึงทั้งแผ่นเรา ถ้าเราหาจังหวะเจอนะครับ มันก็จะใช้แรงไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับผม พยายามทำบ่อยๆครับ จัดร่างกายให้ดี เพราะว่าหลายคนที่ดึงแล้วแผ่นมันไม่ขึ้นมานะครับผมเป็นเพราะว่าจัดตัวผิดนะครับ ด้าน backside นะครับค่อนข้างที่จะง่ายกว่าด้าน frontside นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการดึงขึ้นหรือแบบการเล่นกับ ramp กับส่วนโค้งต่างๆนะครับหลายคนจะถนัดด้าน backside นะครับยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีกัน จับให้แน่นอยู่ใกล้กับส้นเท้าเรานะครับ แบบนี้นะครับ การวางเท้าก็คล้ายกันเลยครับ พยายามอย่ายืนขนานหรือก้มลงไปแบบนี้นะครับผมเพราะมันจะทำให้เราไม่มี balance นะครับผมจัดน้ำหนักให้ถูกบิดช่วงเอวข้างล่างครับไปข้างหน้านิดนึงจับใกล้ๆส้นแบบนี้นะครับ
Okay.
ด้าน backside นะครับตอนดึงนะครับผมจังหวะอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ฝืนเท่าด้าน frontside นะครับมันจะดึงขึ้นมาได้ง่ายกว่ามันจะเหมือนกับตอนที่เรา ollie เลยครับผมเท้าหลังจะทำเหมือนคล้ายๆ ollie แล้วแบบจังหวะแบบเด้งอย่างเงี้ยเราก็ดึงเข้าหาตัวเทคนิคตอนดึงเข้าหาตัวเหมือนด้าน frontside เลยนะครับจากที่ผมลองฝึกมาก็จะรู้สึกมั่นใจกว่านะครับด้าน backside อย่างไงก็เลือกตามความมั่นใจก็ความถนัดของเราได้เลยครับ ต่อไปเราก็จะมาเล่นกับพวกเนินพวกส่วนโค้งนะครับแต่ที่ผมแนะนำเลยนะครับผมให้เล่นกับพวกเนินหรือแบบพีระมิดแบบนี้ก่อนนะครับผมแบบเฟอร์ข้ามไปนะครับโดยที่เรายังไม่ต้องแบบเล่นกับ ramp ทำกับแบบนี้ให้ชินนะครับก็จะช่วยให้เราแบบไปต่อยอดเล่นกับ ramp อะไรพวกนี้ได้ง่ายมากขึ้นเยอะเลยนะครับผม โดยส่วนตัวผมนะครับเวลาเราแบบมาฝึกกับพวกเนินหรือแบงค์อะไรเงี้ยที่ส่งไปตามในคลิปเมื่อกี้นะครับมันก็จะทำให้เราใช้แรงน้อยขึ้นนะครับผมแรงตอนที่เราดึงอย่างเงี้ยก็จะน้อยลงเยอะเลยนะครับไงก็ให้ฝึกกับพวกแบงค์หรือตัวส่งแบบที่ผมทำในคลิปนี้ก่อนนะครับทำกับพวกเนินกับพวกตัวส่งอะไรแบบนี้ชินแล้วครับผมต่อไปก็จะมาฝึกกับพวก ramp นะครับพวกส่วนโค้งแต่เรายังไม่จำเป็นต้องหาแบบ ramp สูงแบบนี้นะครับหรือที่ไหนไม่มี ramp เตี้ยนะครับก็ฝึกจากแบบต่ำๆล่างๆอย่างนี้ก่อนนะครับเทคนิคนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับผมจังหวะตอนที่เราดึงหรือว่าตอนที่เราแบบกลับตัวอะไรเงี้ยมันก็เหมือนจังหวะตอนที่เรา kick turn กับ ramp ปกติเลยนะครับเราอย่าเพิ่งรีบจับรีบดึงรีบหมุนตัวอะไรแบบนี้นะครับค่อยๆดูจังหวะตอนที่แบบสเก็ตมันมีจังหวะให้เราเลี้ยวแล้วผมคิดว่าถ้าเรามาเร็วแล้วขึ้นแบบสูงนิดนึงแบบไม่อยู่ต่ำจนเกินไปครับจังหวะที่เราดึงหรือจังหวะที่เรากลับตัวอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายกว่าหาจังหวะได้ง่ายกว่านะวิธีง่ายๆครับผมขึ้นเป็นสามเหลี่ยมก่อนเลยถ้าใครยังไม่มั่นใจนะครับก็ให้มาเป็นสามเหลี่ยมแบบป้านๆกว้างๆก่อนขึ้นมาพอถึงยอดของสามเหลี่ยมครับก็คือจังหวะที่เราต้องกลับตัวเงี้ยเราก็ดึงแผ่นจับและดึงเข้าหาตัวแต่ที่สำคัญเลยนะครับก็คือไม่เหวี่ยงไหล่นะครับผมที่หลายคนชอบพลาดเวลาเล่นกับพวกส่วนโค้งนะครับก็คือเราจะเหวี่ยงไหล่กลับตัวมากเกินไปนะครับทำให้แบบไหล่เรามันเกินรอบไป คือเทคนิคการเล่นแบบหลุดลอยขึ้นจาก coping นะครับ คนที่จะเล่นแบบลอยลอยออกจาก ramp ได้อะก็คือคนที่แบบเริ่มรู้จังหวะที่เราเล่นหลุดจาก ramp อะผมจะไม่มาแบบป้านเกินไปนะครับ ผมจะเริ่มแบบเป็นสามเหลี่ยมแบบชันๆละก็คือรอให้ truck หน้านะครับ แบบใกล้ถึง coping นะครับ หรือถ้าอยากให้มันลอยหลุดออกไปเลยก็รอ truck หน้าเลยจาก coping ก่อนนะครับ รอจังหวะ truck หน้าเลยจาก coping นะครับ แล้วเราก็ดึงล้อหลังนะครับ มันจะไปชนกับ coping แล้วแบบเด้งกับ coping ทำให้เราแบบลอยขึ้นนะครับผม ครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วคนเริ่มมาเล่นเยอะขึ้น ก็อาจจะมีเสียงดังขึ้นนิดนึงนะครับ ผมยังไงก็ขอให้ทุกคนอย่าท้อแล้วก็หาแรงบันดาลใจให้ตัวเองอยู่ตลอดนะครับ ผมผมเชื่อว่าทุกคนสามารถเรียนรู้ได้แบบคนเก่งๆ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เริ่มเล่นหรือแบบเพิ่งเล่นได้ไม่นานนะครับ ทุกอย่างต้องใช้เวลาเรียนรู้ครับใครที่แบบตั้งใจหรือแบบเชื่อว่าตัวเองทำได้ครับ ผมก็มั่นใจเลยนะครับว่าคุณทำได้แน่นอน ถ้าเรามีความแบบตั้งใจมุ่งมั่นแล้วก็ไม่ท้อไม่ดูถูกตัวเอง และเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปเหมือนเดิม ขอบคุณครับ